สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future Amazing Dog วันนี้เจ้าจะพาไปหาเมียนะครับทุกคน เจ้าจะพาเมียไปฝากครรภ์รอติดตามชมกันนะ
เจ้าวันนี้เราจะไปหาน้องฟุกุกัน เราจะไปดูผลอัลตราซาวด์นี่ นี่เราพิมพ์นัดเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ช่วงบ่าย แต่ว่าเช้านี้เจ้าก็ขอตัวนี่มาออกงานอีเวนต์ก่อนนะ ออกงานอีเวนต์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอช่วงบ่ายเราก็จะไปหาน้องฟุกุกันไปดูผลอัลตราซาวด์ว่าเออจะได้ลูกกี่ตัว แล้วก็เดี๋ยวช่วงพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆกับน้องฟุกุกัน เออคล้ายๆลงพรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้งใช่ไหมเจ้
เราจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับ
อ๋อเหรอเออเออได้ได้ได้โอเค นั่นแหละตามนั้นก็เดี๋ยวรอชมกันว่าว่าเราจะได้ลูกกี่ตัวป๊าจะมีหลานแล้วดีใจอ๋ออีกอย่างหนึงนะครับ วันนี้พอดีป๊าเจ็บคอก็เลยอาจจะเสียงเพี้ยนๆหน่อยก็ยังไงก็ขออภัยไปด้วยนะครับ
ขอโทษนะครับที่วันนี้เสียงปลาเจอเพี้ยน
ครับครับขอโทษด้วยนะครับ ระหว่างเจอออกงานอยู่ โดนรถโดนชนนะทุกคนเป็นรอยโดนเบียด เป็นรอยโดนเบียด ตอนนี้กำลังจะไปหาน้องฟุกุพอดีแต่อาจจะ late late นิดนึงนะ ก็เดี๋ยวรอประกัน นั่นแหละ ตามนั้น โอเค ประกันมาเรียบร้อย ได้ใบเคลมมาเรียบร้อย ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆแล้วค่อยไปเคลมรถ โอเค ตอนนี้ก็ไปหาน้องฟุกุกัน
ป้าเรียบๆเลยนะเมียเจ้าจะคลอดลูกนะ
อ้าวไม่ใช่ยังไม่คลอดเว้ยเจ้ายังไม่คลอดไม่รู้เรื่องเลย วันนี้แค่ไปอัลตราซาวด์เฉยๆ
เอาเหรอป้าโอเคโอเคแล้วก็เร็วๆหน่อยละกัน
ได้ครับได้ครับ เหมือนคนบ้าจริงๆคนบ้า
เจ้ามาถึงแล้ว เจ้ามาถึงแล้วเจ้ามาถึงแล้ว
สวัสดีครับน้องฟุกุ
เมียจ๋าเมียจ๋า
เมียจ๋าเมียจ๋าสวัสดีครับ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 
เมียจ๋า เมียจ๋าเมียจ๋า
เดี๋ยวน้องนี่ก่อน
ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์เหรอ
เมียจ๋าวิ่งกันไป
พูดสิพูดฟุกุพูดนั่งลงพูดพูดไปไหน
มาเลยเมียจ๋าเมียจ๋า
ไปอัลตราซาวด์เร็ว ไปดูไหนนะขอจับท้องหน่อย ขอจับท้องหน่อยจับท้องหน่อยโอ้โหทำไมท้องไม่ ทำไมท้องไม่ใหญ่เลยเอ้ยอย่าตีอย่ามาตีนะพ่อตานะรู้เปล่าอย่ามาตีรู้ไหม
ไม่เอาลูกเจอเป็นไร ทำไม
เจอเจอเจอใจเย็น
เจอเป็นไรลูกเจอ
โอเค รอหมอแป๊บนึงรอหมอแป๊บนึง
เราหมอกันเราหมอกันนี่มานี่มานี่มา
ท้องไม่ค่อยใหญ่เลย
เออทำไมทำไมท้องไม่ค่อยใหญ่เลยอ่ะฮะฟุกุ ฮะเชื้อแรงทั้งคู่นะทำไมท้องแค่เนี้ย หืม ทำไมท้องแค่เนี้ย เฮ้ยใหญ่ขึ้นนะใหญ่อยู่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 นะ ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะไปไปหลบน้ำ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  หลบน้ำหลบน้ำ
อุ้ยอาย
เฮ้ยป้าอย่ามายุ่งกับเมียผมนะ
อ่ะเหรอ
อืม
ไหนดูหน่อย ไม่ได้พาไปตัวน้ำใช่ไหม
ไม่
โอเคโอเค
ไม่มีอะไรสวมไหมนะ
จะขูดร้อยเดียว
มีอะไรสวมไหมนะเฮ้ยอย่ามาดุ้ง
โอเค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 บ่นอะไรวะ
รอหมอแป๊บนึง
อย่าขึ้นน้องท้องอยู่น้องท้องอยู่น้องท้องอยู่อย่านะอย่าขึ้นน้องท้องอยู่อย่าขึ้นนะน้องท้องอยู่รู้ไหม น้อง
เฮ้ยผัวจ๋าผัวจ๋าจำเมียไม่ได้หรอจ๊ะผัวจ๋า ผัวจ๋า ผัวจ๋าจำเมียไม่ได้หรอ
อย่าขึ้นนะบอกว่าอย่าขึ้นน้องท้องอยู่ดีรู้เรื่องอะไรบ้างเลยฮะ ดูสิ ทำตัวเป็นเด็กแว้นเลยเนี่ยมีทองแล้วก็มีพระด้วยห้อยพระด้วยโอ้ ลุ้นกันนะทุกคนตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะรออัลตราซาวด์รออัลตราซาวด์ลุ้นกันลุ้นกัน
ลุ้นกันนะเจ้าจะได้เป็นพ่อหมากี่ตัว
ใช่ไหมเจ้าเจ้า พุโกะ พูดสิพุโกะพูดสิ
มีไซมาอีกตัวหนึ่งไม่รู้ใคร
มาเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ยนั่งลงนั่งลง น้องแซมมี่
แซมมี่จ๋า แซมมี่จ๋าสวัสดีจ้าแซมมี่ แซมมี่สวัสดีครับ แซมมี่สวัสดีครับแซมมี่เยี่ยวแตก
เจอเห่าดีเยี่ยวแตกเลย อ่าไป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  let's go ไปไปไป ไปฟุกุเร็วเจอมาเป็นกำลังใจให้ไปไปไปสู้ๆ
เอ็กซเรย์
ขอเอ็กซเรย์ก่อนนะโอเคฟุกุไปเอ็กซเรย์ก่อน ตื่นเต้นนะทุกคนตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากไอ้เจอก็ตื่นเต้นใช่ไหมเจอตื่นเต้นไหม
เต้นมากเลยตื่นเต้นเลย
อย่านะ
อย่านะสวัสดีครับผมฟิวเจอร์เองครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมน้องตัวเล็กจัง
น้องผู้หญิง
ตัวเมียอ๋อตัวเมียอ๋อน่ารักน่ารักเดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยวเจ็บอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆวุ่นวายมากวุ่นวายมาก นั่งลงนั่งลงเจ้า นั่งลง
นั่งรอเมียนะครับนั่งรอเมียเอ็กซเรย์นะครับผมก็นั่งรอเมียเอ็กซเรย์นะครับ เมียจ๋าเมียจ๋าเมียจ๋าขอให้ได้ลูกดกๆนะขอให้ได้ลูกดกๆนะขอให้ได้ลูกดกๆนะ เมียจ๋า
อัลตราซาวด์แล้วอัลตราซาวด์แล้วเจอเฝ้าเมียเร็ว มานี่เขามาเจอ เร็วมาดูเมียก่อน เออนั่งไว้เออเฝ้าเมียเลยนะดูดินั่งเฝ้าเมียเลยนะครับเก่งคนเก่ง มาลุ้นกันมาลุ้นกันยังมีกี่ตัวมันจะมีกี่ตัวเจอนั่งรอเลยนะ
ทำไมมานั่งแบบ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ โอนเองไม่ได้เลยค่ะ
ไม่น่าจะยอมใช่ไหม
ไม่ยอมเลย
ใช่ค่ะ โอนไปได้แค่ครึ่งเดียวอะค่ะ
นี่นี่คือรู้แล้วใช่ไหมว่าอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อ เอ็กซเรย์มาสรุปสามตัว
สามตัว
สามตัวครับทุกคนสรุปสามตัว
แล้วเดี๋ยว
สามตัวเองเหรอทำไมอ่ะผมทำตั้งสามรอบนะ
อัลตราซาวด์ดูประเมินสุขภาพลูกหน่อย
แล้วเห็นเพศหรือยังครับ
อ๋อ
อ๋อไม่เห็นเพจรอลุ้นตอนออกมาทีเดียวเลยครับ
อ๋อ สามตัวเอง
สามตัว ทีมฟุตบอลอดละ
อุ้ยตีปิงปองอ่ะได้ได้อยู่ได้อยู่
ตีบอลไปก่อนเล่นเล่นงูไปก่อน
ตีปิงปองกันไปกัน แพ้ออกนะ สามคนตีปิงปองไปก่อน
สามตัวก็งองแงแย่แล้วคุณ
นี่แฟนเขาเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มองหน้าเลย รอออกอย่างเดียว
เห็นไม่เห็นเตียงแล้วหลอนเหมือนกันนะ
มีที่ไหนอ่ะ
กูทำหน้าไงอะขอดูหน่อยดิ ไอ้กู
ไม่สนเลยเมื่อกี้ตอนเอ็กซเรย์เขาแบบไม่สบายตัวมีแงบน้องก็เลยอาจจะขอใส่ตัว
อ๋อ
นิดนึง
โหนี่
ปกติกูไม่เคยกัดเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหา หาหัวลูกก่อน ปิดไฟก่อน
เดินจะไปไหนลูก
ตัวแรก
โอ้นี่ ดูยังไงครับ
อันนี้หัวลูก
อ๋อนี่หัวลูกอ๋อ
นี่หัวกะโหลกหัวกะโหลก ดิ้นดิ้น
ดูหน้ามัน
คือสามตัวใช่ไหมสรุป
จากเอ็กซเรย์เนาะมีสามตัว
อาจจะลงมาสักครั้งก็ได้นะตอนแรกบอกสอง
สามตัวนะทุกคนสรุป อืม
เดี๋ยวพาดูหัวใจลูก
อืม ดูหัวใจลูกได้ด้วยนะทุกคน อืม นี่หัวใจเต้นทุกคน หัวใจเต้นเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่นี่หัวใจเต้น หัวใจเต้น
เราจะมาวัดว่าลูกหัวใจลูกเต้นสม่ำเสมอดีไหมความถี่อยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
สุขภาพดีไหมประมาณนี้
อ๋อโอเคแต่เพศยังดูไม่ได้
ใช่
ต้องลุ้นอย่างเดียว
ใช่
อืมคลื่นหัวใจ นี่คือคลื่นหัวใจใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือคลื่นหัวใจนะทุกคน
หัวใจเต้นปกติดีใช่ไหมคะ
ปกติดีไหมครับเมียผมโอเคไหมครับ
โหนี่ตัวที่สองนะทุกคน ตัวที่สอง หัวใจคุณหมอบอกเต้นดี โอเค เต้นดี เต้นดี เจอตัวที่สองคุณหมอบอกหัวใจเต้นดี โอเคไหมจับมือ จับมือ เออ จับมือ โอเค
เอาเมียอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไม่อยากขึ้นไปข้างบนเลย
คลื่นหัวใจดีไหมครับ
โอเคครับสองร้อยสี่สิบห้าปกติถ้าตัวอันนี้คือความถี่การเต้นหัวใจของลูกเนาะ
ครับ
ปกติถ้าแบบช่วงที่ตั้งท้องอายุครรภ์ยังไม่ได้เยอะมากมากกว่าสองร้อยสี่สิบครั้งต่อนาทีก็อยู่ในเกณฑ์สุขภาพดี
อ๋อ สุขภาพดีนะทุกคน สุขภาพดีนะ
แต่ถ้าแบบหัวใจมันเริ่มต่ำลงเรื่อยๆสองร้อยครั้งต่อนาทีหนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้แสดงว่า ลูกเริ่มมีความเครียดเริ่มอาจจะแบบใกล้คลอดหรือว่าแบบสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
อืมซึ่งก็ต้องเช็ค ทุกตัวอันนี้ตัวที่สาม
อืม อ่ะ ดูตัวที่สาม
เจ้าสรุปลูกสุขภาพดีนะครับ
ตัวใหญ่ก็เต้นเร็ว
โอเค ตัวที่สาม ทนหน่อยนะฟุกุทนหน่อยนะ นี่สามารถระบุวันคลอดคร่าวๆได้ไหมครับ
อาจจะเป็นกำหนดคลอดคร่าวๆได้อยู่เดี๋ยววัดขนาดหัวลูกให้
กำหนดได้ โอเคครับ
ต้องวัดขนาด
นี่ก็สองร้อยหกสิบก็โอเค
ตัวที่สามใช่ไหมโอเคเหมือนกันแต่
ใช่ ใช่
confirm ละสามตัวนี้มาแน่ๆ
ใช่
โอเคสามตัวนี้มาแน่ๆนะสรุป
จำนวนลูกก็จะเท่า
สรุปทีมฟุตบอลเราตัดออกนะ เราเหลือแต่ทีมปิงปอง ทีมปิงปองนะเล่นกันสามคนนะแพ้ออก
กีฬา
เจ้าเดี๋ยวเราเราตีปิงปองกันนะครับ
หลบในอ่ะ
หืมอาจจะมีสี่เหรอ
หาหัว ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่ตัวที่สองอ่ะหัวมันหลบเข้าไปข้างใน
เจอใช้เสียงเรียกลูกให้เอาหัวออกมาซิให้หมออัลตราซาวด์ดูหน่อย เรียกเร็วก็พูด พูด
อยากกลับบ้านแล้ว กลัว กลัวโดนฉีดยา
กลัวโดนขึ้นแบบนี้สินะ
อืม
เจอพูดให้ลูกเอาให้ลูกเอาหัวขยิบมานิดนึงสิ เจอพูดให้ลูกเอาหัวขยิบมานิดนึงสิ พูดเร็วหมอเขา โอเค หมอหายากเออ หมอหายาก
ดูแล้วต้องมองหน้ากันด้วย
หมอหายาก
ไม่มองหน้ากันเลย
อืม ของคุณ
หมอต้องโกนขนอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเราหาหาตัวที่ที่สามไม่เจอนะ หมายถึงว่าเจอแต่ว่าสแกนดูคลื่นหัวใจยาก
นะครับหนึ่งก็คือจำนวนตัวลูกเนาะถ้าจำนวนน้อย ฮอร์โมนความเครียดที่จะส่งให้แม่ตอนคลอดมันก็น้อยมันก็โอกาสคลอดยากก็สูงขึ้น
อืม
สองลูกหัวโตเกินเกินเชิงกรานแม่อะไรเงี้ย ก็จะทำให้เสี่ยงคลอดยากได้ สามคือลูกขวางแทนที่จะเอาหัวหรือเอาท้ายออกเอาด้านข้างออกอะไรถนัดข้างอะไรเงี้ย
อืม อ๋อถนัดข้างถนัดข้าง
เออลำบากแม่
อันไหนพูดซิบอกว่าลูกออกมาดีๆตรงๆนะครับ
พูดเร็ว ให้ลูกออกมาดีๆตรงๆนะครับ พูดก่อน
ออกมาตรงๆเลยเลยนะครับเฮ้ยเจ้าทำไมหัวเล็กแต่ตูดใหญ่จังเลยอ่ะหัวเล็กแต่ตูดใหญ่มากเลย
นิดนึงเนี่ยหัวมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าแบบพวก
อืม
อวัยวะอื่นมันบัง
แต่ปลอดภัยดี
ใช่ใช่คือหัวใจเต้นความถี่โอเคครับ
โอ โอเค
แต่ว่าเราจะวัดขนาดหัวลูกเพื่อแบบเพื่อประเมินว่าแบบ
แต่วัดหัวไม่ได้
ลูก
อ๋อ
อายุครรภ์มันประมาณกี่วันแล้วอะไรเงี้ย
อืม ปกติอ่าหลังจากผสมสุนัขอยู่ประมาณกี่เดือนครับท้วนหรือว่านิดนิด
บวกลบส่วนใหญ่ก็จะบวกลบ
อ๋อบวกลบนิดหน่อย
บวกลบสองบวกลบสามอะไรเงี้ยใช่
บวกอ๋อ โอ้โหงั้นเราก็น่าจะประมาณ
สองสามวันเลยสอง
ก็ตั้งแต่ก่อนก่อนหกสิบวันสองวันแล้วก็หลังหกสิบก็คือบวกกับลบ
บวกลบสองสามวัน
หกสิบอะครับใช่
อืม อันนี้คือ
ขอ
ก็ช่วงสิ้นเดือนอะเนาะประมาณ
อืม
ใช่ก็อย่างที่บอกว่ายี่สิบสี่
ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยนะ
อ่า
หัวตรงนี้มันติดซี่โครงฝั่งนี้ละนะครับ
อ
อย่างแรกเลยคือลูกๆสุขภาพโอเคดีครับ
ืม
อัตราการเต้นหัวใจยังอยู่ในเกณฑ์โอเคดีมากกว่า สองร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาทีทุกตัว
อืม
เนาะ
ครับ
สองประเมินอายุครรภ์จากการวัดขนาดหัวลูกเนาะ ก็เฉลี่ยอยู่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ เจ็ดถึงแปดวันน่าจะคลอด
อืม เจ๋งกว่าน่าจะคลอด
แต่ว่าผมก็จะนัดมา follow up ก่อนเนาะมามาประเมินช่วงที่ใกล้ๆอีกรอบ
อีกเจ็ดถึงแปดวันจะคลอดแล้วจะคลอดแล้วดีใจดีใจ
นี่ดังนั้นมันขึ้น เอ่ออันนี้มันเป็นเครื่องประเขาเรียกอะไรวัดจากขนาดหัวลูกแล้วก็ประเมินจากหัวใจเต้นนะเนาะมันทั้งนี้ทั้งนั้นไอการคาดเอ่อประเมินวันคลอดอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะมีบวกลบเรื่องคาดคะเนอะไรเอ้ยเรื่องเรื่องเรื่องคาดเคลื่อนกันได้
ครับ อืม แต่เท่าที่คุณหมอดูอาจจะประมาณแปดวันเจ็ดวันแปดวันอ่าแล้วก็บวกแล้วก็บวกลบ
อ่าใช่เนี่ยคือวัด วัดขนาดหัวลูกก็คือ อีกเจ็ดวันคลอดอีกเจ็ดวันคลอดอีกตัวหนึ่งมันสิบวันผมก็เลยตรงกลางประมาณสักเจ็ดแปดวันอะไรเงี้ย
อ๋อ
นะครับ ใช่แล้วก็หัวใจเต้นโอเคดีสองร้อยหกสิบ สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยหกสิบก็เดี๋ยวอีกสักประมาณสักห้าหกวันเดี๋ยวผมนัดมาเช็คอาการซ้ำอีกรอบนึงแล้วกันเนาะอัลตราซาวด์ซ้ำเนาะระหว่างนี้ก็ให้กินอาหารสูตรเดิมไปก่อนจริงๆอยากให้ปรับเป็นสูตรแม่ลูกอะไรพวกนี้ให้ให้
โอเคขอบ อืม ครับใช่ใช่ให้ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่
ปรับแล้วค่ะ ตอนนี้ให้เป็น
เพราะว่าถ้าเราบำรุงแม่แข็งแรงแนวโน้มสุขภาพลูกก็จะแข็งแรง
ให้อยู่ อืมได้ยินไหมเจ้ากลับไปก็เอาอาหารสุขภาพให้เมียกินรู้ป่ะครับไหมรู้เรื่องเอามือมามือมาเออรู้เรื่องโอเค
โอเคได้ครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับคุณหมอขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่ากระโดดนะ
นี่คือฟิล์มเอ็กซเรย์ของน้องฟุกุนะทุกคน
อ่า อันนี้หัวหัวที่หนึ่ง
ครับผม
นะครับไขสันหลังวิ่งเนาะอันนี้หัวที่สองวิ่งขึ้นนี้ อันนี้หัวที่สามวิ่งออกนี้
อื
นะครับมีสามตัวเนาะ
อืมสามตัวนะทุกคน
ทีนี้ขนาดเชิงกรานแม่ผมว่าเหลือๆอยู่ขนาดกว้างอยู่
อ๋อโอเค
ใช่
น่าจะคลอดเองได้ใช่ไหม
อืม
แนวโน้ม
แนวโน้มใช่ถ้าถ้าประเมินจากขนาดเชิงกรานนะตอนนี้กับขนาดหัวลูกผมว่า
ใช่ไหมคะ
ก็มีโอกาสคลอดเองได้อยู่
นี่มันเข้าเองได้
แต่ว่านั่นแหละถ้าแม่หมดแรงซะก่อนมันก็มีภาวะเรื่องความเสี่ยงเรื่องคลอดภาวะคลอดยากได้เนาะ
อืมครับ
ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวนัดมาตามอาการกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไปไปช่วยไปหาฟุกุเร็วฟุกุเป็นไงบ้างครับ ฟุกุเป็นไงบ้างครับ ฟุกุเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้เจ็บไหมเจ้าเป็นห่วงมากเลยนะรู้ป่ะครับเจ้าเป็นห่วงมากเลยนะรู้ป่ะครับ รู้ไหมเนี่ย เออเป็นห่วงนะ
ไหนเจ้าพูดดิเป็นห่วงพูดกัน
เป็นห่วงครับ
เอา เด็กๆเข้า
โอ้ยเป็นห่วงเมียเว้ย
พี่จัดการได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์บิลก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันโอเค บทสรุปเราได้สามตัวนะทุกคนสามตัวโอ้แอบเสียใจตอนแรกนึกว่าจะได้แบบว่ามาเป็นแบบทีมฟุตบอลแต่ก็โอเคไม่เป็นไร
ป้าผมก็พยายามเต็มที่แล้วมันก็ได้เท่านี้
เนี่ยเออป้าเข้าใจโอเคโอเคก็ยังดีกว่าไม่ติดนะเจอเนาะ
ใช่ใช่ป้าดีกว่ามันไม่ติดนะ
โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปคาเฟ่กับน้องน้องฟุกุนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่ ว่าจะมีรูปอะไรสวยๆมาอวดทุกคนมั่งอ่ะขออนุญาตขับรถไปคาเฟ่กันก่อนเดี๋ยวเจอกัน ถึงกันแล้ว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 ฟุกุมาเร็วฟุกุมาเร็วเจอมาแล้วนะเจอไปแล้วนะมาเร็วฟุกุอุ้ย private มาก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 โอ้ยฟุกุมาแล้วเมียจ๋าเมียจ๋ามานี่เร็วจ้ะเมียจ๋าเดี๋ยวผัวนำนะจ๊ะ อะไรอะไรอ๋อจะเอาขนมที่ถืออยู่ใช่ไหม จะเอาขนมที่ถืออยู่ใช่ไหม อี private มาก private มากเจอไหว้ก่อนไหว้เจ้าที่ก่อนเอ้ยไม่ใช่นั่นพระพระพิฆเนศปะไม่ใช่ พระพิฆเนศโอเค ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเจอถึงแล้วถึงแล้ว มึงจะลากกันทำไมเนี่ยฮะทั้งคู่เลยเนี่ย พี่เขาเล่นอะไรอยู่วะพี่เขาเล่นอะไรอยู่วะ
กล้าลงมาปะคะ
ถึงแล้วเร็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 วมาเร็ว นั่งไหนได้ครับ ได้ครับโอเคไปเจอไปแล้วฟุกุมาเร็ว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  เร็ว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 เอ๊ะ
เอ๊ะกินข้าวกันนะไปกินข้าวกันนะเจ้ารู้ไหมครับกินข้าวกันไหนพวกกูอยู่ไหนเอ
เอาไหม เอาอะไรมากิน เอาเป็น่
ย
มันมีสองแบบ
มามามา
ไก่เม็กซิกันกับ เดลาซิยาผักโขม
อ่ะไม่ได้เจอตั้งนานไหนพูดให้ดูหน่อยดิพูด พูด พูดก่อนอ่ะเดี๋ยวให้เจอทำให้ดูพูดเจอพูด พูดก่อน
สมุนรสโซดาค่ะ
พูดเจอพูดพูดไม่เอานั่งลงหนูนั่งลงหนูนั่งลงหนูเป็นแม่คนแล้วนะพูดเจอพูดให้น้องดู โอเคอ่ะอ่ะไหนฟุกุพูดพูด ทำแบบเจออะเจอทำให้ดูอีกรอบหนึ่งพูด พูด
ไม่มีโซดาอีก
อ่ะโอเคไหนพูดสิพูด อ่ะไม่พูดก็ได้อ่ะอ่ะเอาหล่นไปแล้วที่พื้นนู่นให้น้องกินให้น้องกินอย่าแย่งนู่นฟุกุเออให้น้องกินอ่านี่อีกอันหนึ่งฟุกุอ่ะ
เอาอะไรอีกป่ะ
แค่นี้ก่อน
อ่า
ไม่เอา
อ่ะเจอ
เอาเท่านี้ก่อนค่ะ
เจอพูดดิรักเมียครับ
เออตกใจ
ไหนเจอ
คาปูชิโน่เย็นหวานน้อยนะคะสองรสโซดาลิ้นจี่โซดา
อ่ะ โอเค อาเจอพูดดิรักเมียครับ
อาหารจะมีเป็นข้าวผัดแหนมนะคะสปาเกตตี้ไส้กรอกนะคะแล้วก็สปาเกตตี้เห็ดซอส
รักเมียครับพูดเลยรักเมียครับ โอเค โอเค
แล้วก็เป็นพิซซ่าไก่นะคะ
ค่ะ พี่ก็ สรรหาร้าน
เมียจ๋า ไปสะกิดเมียทำไมล่ะจ๊ะเขาท้องอยู่นั่นทำกันบ้านไม่ได้หรอกนะไม่รู้เหรอจ๊ะ เมียผัวจ๋าไม่รู้เหรอว่าท้องไม่ทำกันบ้านไม่ได้นะอ๋อเหรอไหนไหนขอพิสูจน์หน่อยครับขอพิสูจน์หน่อยพิสูจน์หน่อยคุณคุณบอกลูกคุณหน่อยนี่อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อ๋อครับโอเคครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาคนอื่นเขาหนีไปรู้เปล่า
เดี๋ยวลูกค้าคนหนึ่งเขาหนีไปมึงบอก
ผัวมึงซิว่าให้อยู่เงียบๆอะรู้เปล่า
นี่มันพูดไม่หยุดเลยฉันก็บอกเขาแล้วนะเขายังพูด
เอ้าฉันจะดุดล้มเดี๋ยวก็แทงเราไปได้แล้วนะระวังนะรู้เปล่าลูก
เฮ้ย
เงียบเงียบสิเงียบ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 หุบปากหุบปากนี้ ลูกค้าคนอื่นเขารำคาญรู้ไหมลูกค้าคนอื่นเขารำคาญรู้ไหม รู้เปล่าลูกค้าคนอื่นเขารำคาญเนี่ย
ป้าอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่าโทษโทษอ่า
จิ้มคนละแบบ
เขาให้มาแล้วต้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กินเลยได้ไหม
ได้เลยครับ
หิวแล้ว
ไม่เป็นไรทานเลย
มา มีนิดเดียวเอง
เออไม่ได้
อืม สปาเกตตี้เห็ดทรัฟ
น้องไม่เอาปาก
อื
เฟิล
ม อืม
เจอ เห็ดทรัฟเฟิล สปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิล
นี่เอาให้มาครบจำนวนคน
ของเจอก็ ขนมหมาแล้วกันนะ เดินไปเลยนะ
อืม
เนี่ยเดินไปเลยนะจ๊ะ
ไปเลย
หนูกำลังท้องกำลังไส้นะ
หนูต้องนี่ค่ะคน
ฟุกุโยนให้ไม่ได้อะมันเลอะมืออะฟุกุ
ไม่เป็น
มันเลอะมืออะลูก
กินไม่เป็นกู
เนี่ยมันเลอะมือ
กูมานี่มาลูกมา
เลอะมือ เอ้า
มามาให้
เธอพยายามหน่อยเธอ้
ฟุกุเอ ยฟุกุ
โกโก้โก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 ้นี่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเออนั่นแหละเจอรับนี่รับอย่างนี้เจอรับโชว์น้องไป เห็นนะเออ
เออเราต้องได้ดิลูกเราต้องได้
อ่าฝึกอันนี้ให้ก้อนใหญ่นะรับนะ
ไม่ได้เรื่องเลย
ไอ้ฟุกุเอ้ย เจอให้น้องกินให้น้องกินให้น้องกิน เอาไว้บนนี้เออเอออย่างเงี้ย นี่นี่โอ้ยมองไม่เห็นอีกตายแล้ว ตายแล้ว
ต้องให้จ่อถึงปากเลยเหรอเราอะฮะ
ต้องป้อนอ่ะตัวเองคุณ
กูเอ้ย ดูไอ้เจอไปหลบหลังเมียไปหลบหลังเมีย อ่ะเจอละ โอเคไปไปแล้วละทั้งคู่เดี๋ยวป้าขอกินข้าวก่อน โอเค วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ที่มาหาน้องฟุกุนะโอ้โหก็สรุปก็คือมีสามตัวก็เดี๋ยวรอรอชมกันแต่ตอนโพสต์คลิปนี้ก็น่า เออใช่ตอนตอนโพสต์คลิปนี้ก็น่าจะคลอดเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าอีกประมาณแปดวันก็คลอดแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับใช่ไหมเจ้อขอบคุณครับกันเลยเออ
กดด้วยนะ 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 กดด้วยนะ
ใช่ใช่ไหมฟุกุ โอเคบ๊ายบายไปละบ๊ายบาย